สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ กับข้าวเที่ยงจ้า ก็ เมนูหมูหมูเหมือนเดิม ผัดนี้ก็คือ เนื้อหมูแดงเลยนะคะ ไม่ใช่เนื้อติดมันนะคะ ผัดหมูค่ะอับข้าวเที่ยงวันนั่นแหละค่ะ วันนี้ผัดหมูนะคะ วันนี้จันฉายผัดกะเพราหมูนะคะ หมูที่จะนำมาสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ กับข้าวเที่ยงจ้า ก็ เมนูหมูหมูเหมือนเดิมของกระเทียม และก็พริกที่โชยออกมาเหมือนกันนะคะ จวนแล้วค่ะ เอาให้สุกเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ คนนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เอาให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ก็คือผัดเนื้อคนนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เอาให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ก็คือผัดเนื้อเครื่องปรุงลงนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขั้นตอนแรกของผัดกะเพราหมูนะคะ จันฉายชอบทำแบบนี้ค่ะ สูตรของจันฉายเองนะคะ นี้ก็คือผัดหมูนะคะ กลิ่นใกล้จะโชยหรือยังคะยังค่ะยังค่ะ หอมแค่กระเทียมแต่ยังไม่ ซึ่งเราไม่ได้เน้นน้ำมันเลยนะคะ ผัดแบบแห้งๆค่ะ รอเครื่องค่ะ เอาให้สุกก่อนค่อย เอา ซึ่งเราไม่ได้เน้นน้ำมันเลยนะคะ ผัดแบบแห้งๆค่ะ รอเครื่องค่ะ เอาให้สุกก่อนค่อย เอาเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูแดงค่ะ ผัดกะเพราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ กับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ จันฉายทำกับข้าวทานเองนะคะ วันนี้ก็คือผัดหมูนะคะ กลิ่นใกล้จะโชยหรือยังคะยังค่ะยังค่ะ หอมแค่กระเทียมแต่ยังไม่ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ กับข้าวเที่ยงจ้า ก็ เมนูหมูหมูเหมือนเดิมเครื่องปรุงลงนะคะ เพื่อนๆจ้า ขั้นตอนแรกของผัดกะเพราหมูนะคะ จันฉายชอบทำแบบนี้ค่ะ สูตรของจันฉายเองนะคะ ไม่มีต้นตำรับไหนเลยนะคะ ทำกินเองค่ะทำกินเองทานเองที่บ้านนี่แหละค่ะ เพื่อนๆจ้า ขอบคุณนะคะ มื้อนี้มาแซ่บน้ำเยอะนะคะ ผัดให้แห้งๆเลยค่ะ แต่มันก็ยังมีกลิ่นหอมของนั่นแหละค่ะ วันนี้ผัดหมูนะคะ วันนี้จันฉายผัดกะเพราหมูนะคะ หมูที่จะนำมาเครื่องปรุงลงนะคะ เพื่อนๆจ้า ขั้นตอนแรกของผัดกะเพราหมูนะคะ จันฉายชอบทำแบบนี้ค่ะ สูตรของจันฉายเองนะคะหอมเนื้อหมูที่ผัดลงไปเลยนะคะ คน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เอาให้เนื้อหมูสุกก่อนจ้า โดยเฉพาะจันฉายแล้วจันฉายจะไม่ชอบมันบนนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เอาให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ก็คือผัดเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูแดงค่ะ ผัดกะเพราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ กับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ จันฉายทำกับข้าวทานเองนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ผัดหมูนะคะ วันนี้จันฉายผัดกะเพราหมูนะคะ หมูที่จะนำมาผัด นี่ค่ะ เอาให้สุกก่อนนะคะ สุกก่อนนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ผัดหมูนะคะ วันนี้จันฉายผัดกะเพราหมูนะคะ หมูที่จะนำมากันเด้อค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ กับข้าวเที่ยงจ้า ก็เมนูหมูหมูเหมือนเดิม เครื่องปรุงลงนะคะ เพื่อนๆจ้า ขั้นตอนแรกของผัดกะเพราหมูนะคะ จันฉายชอบทำแบบนี้ค่ะ สูตรของจันฉายเองนะคะ ของกระเทียมและก็พริกที่โชยออกมาเหมือนกันนะคะ จวนแล้วค่ะ เอาให้สุกเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราไม่ได้เน้นน้ำมันเลยนะคะ ผัดแบบแห้งๆค่ะ รอเครื่องค่ะ เอาให้สุกก่อนค่อยเอา ก็ไม่มีต้นตำรับไหนเลยนะคะ ทำกินเองค่ะ ทำกินเองทานเองที่บ้านนี่แหละค่ะ เพื่อนๆจ้า ขอบคุณนะคะ มื้อนี้มาแซ่บนำ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ กับข้าวเที่ยงจ้า ก็เมนูหมูหมูเหมือนเดิม ไม่มีต้นตำรับไหนเลยนะคะ ทำกินเองค่ะ ทำกินเองทานเองที่บ้านนี่แหละค่ะ เพื่อนๆจ้า ขอบคุณนะคะ มื้อนี้มาแซ่บนำผลนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เอาให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ก็คือผัดเนื้อ นี่ค่ะ เอาให้สุกก่อนนะคะ สุกก่อนนะคะ เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูแดงค่ะ ผัดกะเพราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ กับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ จันฉายทำกับข้าวทานเองนะคะ วันนี้ก็คือผัดหมูนะคะ กลิ่นใกล้จะโชยหรือยังคะ ยังค่ะ ยังค่ะ หอมแค่กระเทียม แต่ยังไม่ วันนี้ก็คือผัดหมูนะคะ กลิ่นใกล้จะโชยหรือยังคะยังค่ะยังค่ะ หอมแค่กระเทียมแต่ยังไม่ นี่ค่ะ เอาให้สุกก่อนนะคะ สุกก่อนนะคะ ผัดนี้ก็คือ เนื้อหมูแดงเลยนะคะ ไม่ใช่เนื้อติดมันนะคะ ผัดหมูค่ะอับข้าวเที่ยงผัดนี้ก็คือ เนื้อหมูแดงเลยนะคะ ไม่ใช่เนื้อติดมันนะคะ ผัดหมูค่ะอับข้าวเที่ยงผัดนี้ก็คือ เนื้อหมูแดงเลยนะคะ ไม่ใช่เนื้อติดมันนะคะ ผัดหมูค่ะอับข้าวเที่ยงเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูแดงค่ะ ผัดกะเพราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ กับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะจันฉายทำกับข้าวทานเองนะคะ ผัดนี้ก็คือ เนื้อหมูแดงเลยนะคะ ไม่ใช่เนื้อติดมันนะคะ ผัดหมูค่ะอับข้าวเที่ยงไม่มีต้นตำรับไหนเลยนะคะ ทำกินเองค่ะทำกินเองทานเองที่บ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณนะคะ มื้อนี้มาแซ่บน้ำหอมเนื้อหมูที่ผัดลงไปเลยนะคะ ผลของกระเทียมและก็พริกที่โชยออกมาเหมือนกันนะคะ จวนแล้วค่ะ เอาให้สุกเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูแดงค่ะ ผัดกะเพราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ กับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะจันฉายทำกับข้าวทานเองนะคะ วันนี้ก็คือผัดหมูนะคะ กลิ่นใกล้จะโชยหรือยังคะยังค่ะยังค่ะ หอมแค่กระเทียมแต่ยังไม่กันเด้อค่ะ ซึ่งเราไม่ได้เน้นน้ำมันเลยนะคะ ผัดแบบแห้งๆค่ะ รอเครื่องค่ะ เอาให้สุกก่อนค่อย เอาเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูแดงค่ะ ผัดกะเพราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ กับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะจันฉายทำกับข้าวทานเองนะคะ ไม่มีต้นตำรับไหนเลยนะคะ ทำกินเองค่ะทำกินเองทานเองที่บ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณนะคะ มื้อนี้มาแซ่บน้ำนั่นแหละค่ะ วันนี้ผัดหมูนะคะ วันนี้จันฉายผัดกะเพราหมูนะคะ หมูที่จะนำมาเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูแดงค่ะ ผัดกะเพราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ กับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะจันฉายทำกับข้าวทานเองนะคะ ของกระเทียมและก็พริกที่โชยออกมาเหมือนกันนะคะ จวนแล้วค่ะ เอาให้สุกเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราไม่ได้เน้นน้ำมันเลยนะคะ ผัดแบบแห้งๆค่ะ รอเครื่องค่ะ เอาให้สุกก่อนค่อย เอานี้ก็คือผัดหมูนะคะ กลิ่นใกล้จะโชยหรือยังคะยังค่ะยังค่ะ หอมแค่กระเทียมแต่ยังไม่ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เอาให้เนื้อหมูสุกก่อนจ้า โดย เฉพาะจันฉายแล้วจันฉายจะไม่ชอบมันกันเด้อค่ะ ของกระเทียมและก็พริกที่โชยออกมาเหมือนกันนะคะ จวนแล้วค่ะ เอาให้สุกเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ของกระเทียมและก็พริกที่โชยออกมาเหมือนกันนะคะ จวนแล้วค่ะ เอาให้สุกเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ กันเด้อค่ะ เยอะนะคะ ผัดให้แห้งๆเลยค่ะ แต่มันก็ยังมีกลิ่นหอมของนี้ก็คือผัดหมูนะคะ